'Cause I'm a really love with you.
ฮะ เอามาเล่นหมดเลยนะ
Pictures of you. I remember moments and my heart
จะได้เอาอะไรมาเล่น
You've been a
นั่นนั่นนั่น
My soul now feels
ไปไหน
And now I know the thrill to fall in love.
ไปไหน ไปไหน
This is real love. I know it's
เอาไว้
Now I know
เอาอะไรไว้
Any distance, anytime. Real love.
เอาอะไรมาใส่แขนน่ะ เจได เอามาคืน ของปะ ขอ ขอ ขอ
There's a beautiful day outside. You know how to make it shine. You know that I'll be there for
เร็วเร็วเร็ว ขอ
Because you're everything to me.
เอา ขอ
I'm finally feeling free.
ขอ เร็ว
All of what I dreamt and now I find it
ขอ ขอ ขอคืน เร็ว
To understand. This is what I want
ป๊าป๊าขอคืน
And that's what happens
ขอคืน เจไดจอมซนนะ
'Cause this is real love.
ขอได้เหรอ โอ๊ย ขอได้เหรอ
Now I know that we can fly to
มาเอาอะ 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 ขอได้เหรอ เร็ว ขอ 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 สวยเหรอ สวยไหม สวยไหมครับ ขอ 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 มา ขอ ขอได้ไหม เอามา เอามา หนีไป วิ่ง วิ่ง วิ่งไปไหน ขอมา ขอ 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 แอบขโมยของป๊าไปทำไม เอาอะ ขอ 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 เอาอะ แอบเหรอ แอบเหรอ ไปไหน แอบเหรอ วะ วะ แอบเหรอ วะ ขอ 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 แขนพร้อม กำไลเลยครับ กำไลเนาะ เจได กำไล
If you love
เอา เอาอะ ไปไหน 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 ขอ ขอ